Hello คุณมีน Happy New Year นะจ๊ะ แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี สามสิบสาม เปิดศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมีน ลัคนาราศีมีนนะคะ ผู้ที่เกิด สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาว่า พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมีน ที่มีคนคุย ดูดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้ว พลังงานความรักของคุณจะเป็นไงบ้างนะ เปิดศักราชมานะคะ ใบแรกจะเป็นไพ่ตัวแทนของคุณนะคะ Strength เปิดพลังงานได้ ต้อนรับศักราชด้วย Strength นะจ๊ะ ดูค่อนข้างจะมีความมั่นใจพอสมควรนะคะ คือมั่นใจในตัวเองแล้วก็เป็นพลังงานที่รักตัวเองพอสมควรนะ มินนี่ หนึ่งเหรียญ เช็คต่อ เจ็ดเหรียญ คุณมีหลายๆคนนะน่าจะกำลัง enjoy กับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ Knight of Pentacles ในการทำตรงนี้อาจจะนำพาใครบางคนเข้ามานะคะ จากงาน จากเงิน จากธุรกิจนำพาคนคนนี้เข้ามา The Magician เข้ามาในลักษณะของร่วมงานนะคะ ที่ปรึกษาคนที่มีความชำนาญพิเศษในธุรกิจนั้นๆ The Emperor พลังงานดูค่อนข้างที่จะเป็นไปในลักษณะที่มีใครบางคนเข้ามานะคะ King of Pentacles คนที่เข้ามาอย่างที่บอกแล้วว่าการเข้ามาของคนคนนี้งานและเงินนำพามาเจอนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ถึงขนาดที่จะ in relationship กับคนคนนี้นะคะ เจ็ดไม้เท้า อาจจะมีการก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย อาจจะมีการไปจับได้ว่ามีการเข้ามาของใครบางคนจากงานของฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นทางคุณมีนเองที่เป็นฝ่ายไปคุยกับคนใหม่ๆ ในแง่ของงานนำพามาเจอกัน แต่อย่าลืมว่าก็เป็นเรื่องของงานของธุรกิจที่มีการคุยกันนะคะ ในทางกลับกัน เอ่อ คุณมีนอาจจะจับได้ว่าคนของคุณเนี่ยไปคุยกับใครบางคน ที่ งานของเขานำพาคนคนนี้เข้ามานะคะ เอ่อ เอาล่ะ แม่มดขอเปิดพลังงาน ห้าเหรียญ เลยทำให้คุณกับเขาเนี่ยห่างกัน เพราะความระแวงนะคะ ไม่ไว้ใจ จากการกระทำของเขา เช่น ถ้าเขาบอกว่าเรื่องงาน มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าไม่ใช่แค่เรื่องงาน นะคะ อืม มีมือที่สามเข้ามาแทรกก่อนหน้านี้นะ จาก งานนำพามาธุรกิจนำพามานะคะ แต่เข้ามาในลักษณะของ เพื่อนร่วมงานที่ปรึกษาลูกค้านะคะ เจ้านายรุ่นพี่นะคะ ได้หมด Queen of Staff คุณมีนอาจจะเคย เคยจับได้หรือเคยรู้พลังงานทรงแบบนี้จากคนของคุณมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วพอมาเจอครั้งนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวที่จะรับต่อนะคะ Eight of Coin Fortune ขออีกใบแล้วกันนะคะ ขออีกใบแล้วกัน ดูท่าทางว่า คงจะต้องมีการอธิบายพอสมควรกับคนคนนี้ เช่น เอ้ย ถ้าว่าไม่มีอะไรจริง ก็ต้องบล็อกได้สิ หรือถ้าว่าไม่มีอะไรจริง ก็ต้องไม่คุยสิ หรือถ้าว่าไม่มีอะไรจริง ก็ ควรจะต้อง ทำอะไรก็ได้เพื่อพิสูจน์ให้คุณมีรู้สึกว่าชัดเจนกว่านี้นะคะ ในแง่ของการกระทำกับคนนั้นนะจ๊ะ คือพลังงานเนี่ย ทรงไม่ถึงขนาดว่า จะ นอกใจแต่พลังงานทรงเหมือนกับว่า คาบลูกคาบดอก แล้วคุณมีนไม่ไว้ใจนะคะ และคงมีการคุยกันเคลียร์กันเจรจากัน อาจจะมีการห่างกันไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ ในแง่ของพลังงาน และ ต่างคนต่างทบทวนว่าอะไรยังไงจะ ไปต่อหรือจะหยุดนะคะ เป็นพลังงานของการห่าง และมีการกลับมาคุยกลับมาเจรจานะจ๊ะ โดยที่อาจจะสามารถที่จะหาจุดลงตัวก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานของมีนนี่ เดี๋ยวแม่มดจะขอเช็ค ขยายพลังงาน พลังงานดูไม่ได้ชัดเจนมากนะ ไม่ได้ชัดเจนมาก past life relationship แล้วก็ดูยังยังไม่เลิกอ่ะ ยังไม่ยังไม่ถึงขนาดเลิกกันนะคะ wedding เช่นคุณกับเขาอาจจะแต่งงานกันแล้ว แล้วมีการเข้ามาของใครบางคน แล้วมีการหึงหวง มีการขอเหตุขอผล มีการคุยกันเจรจา หรือมีใครบางคนเข้ามา แต่คนคนนั้นน่ะเขามีครอบครัวแล้ว แล้วคุณมีนเนี่ย อาจจะ ไม่ ไม่ไม่ได้โสด เพราะว่าคุณมีนอาจจะคุยกับคนอื่นด้วย แต่มีก็มีพลังงานของคนที่มีครอบครัวเข้ามา แล้วทำให้เกิดขลุกขลิกนะคะ เกิด ประเด็นขึ้นมานะ True Love การทะเลาะกันครั้งนี้อาจจะทำให้ทุกอย่างลงตัวก็ได้นะคะ ในแง่ของบางทีการทะเลาะกันมันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น บางทีบางทีการทะเลาะกันมันทำให้เราเปิดความรู้สึกต่อกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันจะทำให้เห็นว่ายิ่งมันมีการหึงแสดงว่ามันต้องมีความรักเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว คุณอาจจะเป็นคนคุยของเขามาระยะเวลาหนึ่ง แต่ไม่มีการคุยกันในเรื่องของการ in relation ไปมากกว่านั้น คุยกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งว่ามีเหตุมีปัจจัย มีบททดสอบมา แล้วทำให้คนใดคนหนึ่งแสดงท่าทีออกมา ก็มีความเป็นไปได้ เพราะมันมี Knight of Pentacles King of Pentacles แล้วก็มี Strength นะคะ มีห้าเหรียญ มี Emperor เพราะฉะนั้นมันต้องมีใครบางคน มีคนเข้ามาแทรกนะคะในความสัมพันธ์ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและจะต้องมาในเวลาที่ใช่ ถ้าเขามีครอบครัวอยู่ก็ให้ระวังรักษาระยะไว้ก็แล้วกันนะมินี่ เอาล่ะ ถ้าอยากรู้พลังงานด้านมืดของคนคนนี้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะ หรือคุณมีนอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน มีคนคุยมากกว่าหนึ่งคน หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ให้ระวังไว้นะคะ หรือในทางกลับกัน คุณมีนนั่นแหละที่มีครอบครัวแล้ว แล้วมีคนเข้ามาก็ให้ระวังไว้ว่ามันจะเกิดปัญหาขึ้น ซึ่งแม่มดมองว่ามันดูว่ามีกลิ่นตุ่ๆของปัญหาแล้วล่ะนะจ๊ะ ก็ให้ระวังไว้แล้วกันนะคะ ขอบคุณ แปดหมื่นห้าพัน subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะ ขอบคุณ แปดพันเจ็ดร้อย คนที่ติดตามในเพจนะคะ แล้วก็ ในทางกลับกันถ้าชาวส่องดีลกับชาวมีนอยู่และอยากรู้พลังงานด้านมืด แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปแล้วก็ชื่อเล่นเท่านั้นนะ ติดต่อผ่านเพจใน inbox หรือ add ไลน์มาไม่ต้องมี A วงกลมด้านหน้านะจ๊ะ เราก็จะได้รู้พลังงานด้านมืดว่าจริงๆแล้วเขาเขาเป็นอย่างที่บอกหรือเปล่าว่าไม่มีอะไร เป็นแค่เพื่อนร่วมงาน ไม่มีอะไรเจ้านายลูกน้องไม่มีอะไรเขามีครอบครัวแล้วนะคะ เอาล่ะ หรือถ้าอยากรู้จะมีอีกช่องทางหนึ่งคือ แม่มดจะไลฟ์ในวันที่ เจ็ด พฤหัสที่ เจ็ด มกราคม สองทุ่มตรงทางเพจแม่มดSARAHและทาง YouTube ช่องแม่มดSARAHโทรเข้ามาเมาท์มอยกับแม่มดใน อี พี ห้า ได้นะจ๊ะ และเช็คพลังงานด้านมืดได้เช่นกันนะคะ เอาล่ะทีนี้แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้นะคะสำรับนี้แหละที่ทำให้รีวิวในปี สองพันยี่สิบ ร้อยร้อยรีวิวเลยในเพจลองเข้าไปอ่านกันดูนะคะ เอาล่ะลองถามครูบาอาจารย์ให้มินนี่เป็นยังไงบ้าง ดูคาบลูกคาบดอกนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดมินนี่แต่งงานแล้วนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีครอบครัวแล้วจริงๆ และให้ระวังว่าจะเป็นรักซ้อน ซ่อนเร้นซ่อนเงื่อน เผลอๆซ้อนทั้งสองฝ่าย เผลอๆจะต้องซ้อนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ แต่ดูเหมือนกับว่า จะเป็นซ้อนทางฝั่งที่คุณมีนจะโดนใครบางคนเข้ามาซ้อนน่าจะมีมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแม่มดSARAHก็ขออวยพรให้คุณมีนนะ ผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้ไปนะจ๊ะ บททดสอบจากมือที่สามมันมันดูทรงเหมือนจะมีใครบางคนเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ แต่อาจจะยังไม่ทันเป็นมือที่สาม แต่ดูเหมือนกับว่ามีใครบางคนอาจจะแอบ flirt แอบบริหารเสน่ห์เล็กน้อยถึงปานกลาง แล้วบังเอิญโดนจับได้ก่อนนะคะ ก็อาจจะอยู่ในระหว่างทางก็อาจจะยังทันอยู่ในการที่จะเคลียร์กันนะคะ ขอให้มินนี่นะ ที่มีคนคุยนะ in relationship เฮงเฮงเฮงปังปังปังในปีใหม่นี้ แล้วก็ขอให้ทุกอย่างราบลื่นลงตัว เราเจอกันในไลฟ์นะจ๊ะ วันที่ เจ็ด สองทุ่มตรง แล้วก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่สมปรารถนาของมินนี่นะจ๊ะ ทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานของชาวมีนที่โสดกันดีกว่า ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีนที่โสด ผู้ที่เกิด สิบเก้า กุมภาถึง ยี่สิบ มีนานะคะ ใบแรกจะเป็นพลังงานของคุณ King of Pentacles พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดนะ คนคนนี้แหละ น่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว เช็คต่อ คุณได้เหมือนกัน คุณได้เหมือนกันใบแรกเลยนะคะ ขอเช็คต่อนะ มันออกมาหลายใบเกินนะคะ เดี๋ยวขอเช็คใหม่ Justice มีการใคร่ครวญพิจารณาชั่งใจนะ มินนี่ที่โสด หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้ากับหนึ่งดาบ ความหมายจะเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกัน คือธุรกิจหรืองานนำพาคนคนนี้มานะคะ การเรียนก็ได้ สี่ดาบ นิ่ง คุณมีนอาจจะออกมาจากใครบางคนที่มีพลังงานแบบนี้ เก้าดาบ เป็นพลังงานของอะไรที่ทำให้คุณมีนรู้สึกว่าเครียดและวิตกกังวลสุดๆนะคะ คนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม แสดงว่าคุณเนี่ยต้องมีปัญหาอะไรกับเขาสักอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปรับรู้ว่าเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วนะคะ แล้วมีเหตุให้นิ่งถอยคนละก้าว สี่ดาบกับห้าเหรียญ พลังงานจะเหมือนกัน มีการห่าง มีการถอยคนละก้าว มีการบล็อก ไม่ใช่ก้าวคนละก้าวนะ ถอยคนละก้าว หนึ่งเหรียญ เหมือนกันจริงๆ พลังงานมินนี่เจอสิ่งนี้แน่นอนแล้วนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ใช่ชาวมินทุกคนละนะ เป็นชาวมินบางคนมากกว่า แม่มดจะขอขยายพลังงานให้มินนี่ที่โสด บางทีอาจจะไม่คุยในอะไรก็ตามแต่ แต่อาจจะยังต้องเจอกันด้วยงาน power คนที่แต่งงานแล้ว คนที่แต่งงานแล้ว หรือคุณมีนอาจจะแต่งงานกับเขา แต่ยังต้องเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของทรัพย์สิน ค่าเลี้ยงดูลูก หนี้สิน หน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ Six of Cups พลังงานนี้จะเหมือนใบนี้ นี่นะคะ จะเหมือนกัน มีการคุย มีการเคลียร์ มีการเจรจานะคะ มีการอธิบาย Seven of Staff มีการบล็อก ใบนี้จะเหมือนกับ โอ้ แม่ก็ คุณมีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พลังงานมันมาแบบ คลาสสิกสุดๆอะนะคะ แม่มดขอเช็คนิดนึงนะ ว่าเกิดนี่ไง เจ็ดไม้เท้าคุณมีเหมือนกันอีกแล้วนะ แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มินนี่รู้สึกว่า ฉันไม่สามารถที่จะ ยอมตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นพลังงานของอะไรที่ค่อนข้างที่จะ อาจจะไปโป๊ะอะไรบางอย่างมาได้นะคะ แล้วคุณมีน เช่นเขาแต่งงานแล้ว หรือ คุณแต่งงานกับใครบางคนแล้วคุณไปจับได้ว่าคนของคุณนะแอบไปบริหารเสน่ห์แล้วคุณไม่ไหว กับลูกน้องกับอะไรอย่างนี้นะคะ It is safe for you to love จักรวาลก็ค่อนข้างจะให้ระวังนะว่า จะไหวไหมจะไปต่อหรือจะหยุดหรืออะไรหรือยังไง True love คุณได้เหมือนกันอีกแล้วดูสิ พลังงานเหมือนกันเห็นไหมมินี่ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าว่ากลับมาแล้วสามารถที่จะแสดงความชัดเจนให้ต่างคนต่างประจักษ์แก่ใจได้ว่าที่ผ่านมาน่ะ มันไม่มีอะไรจริงๆ หรือถ้ามันมีก็ ยูเทิร์นกลับได้นะ เปลี่ยนได้ ปรับปรุงได้นะคะ ก็ไปต่อได้ Make the effort ดู คือพลังงานยังไม่เลิกนะ ยังพอจะคุยพอจะเคลียร์ พอจะเจรจากันได้นะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามมันต้องมาในเวลาที่ใช่นะ มินนี่ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าอยากรู้ด้านมืดของคนคนนี้นะคะ คนที่คุณดิวอยู่ว่าเขาคิดไงกับคุณ เขากลับมาด้วยเจตนาอะไรนะ หรือชาวสองที่ดิวกับมินนี่อยู่ อยากรู้ว่าคุณมินคิดอะไรกับคุณนะคะ ติดต่อผ่านเพจแม่มดซาร่าหรือ ไลน์ ไอ ดี นะ แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปแล้วก็ชื่อเล่นเท่านั้นนะคะ ไม่ใช้อย่างอื่นเลย ขอบคุณ แปดหมื่นห้าพัน subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ ขอบคุณ แปดพันเจ็ดร้อย คนที่ตามในเพจ ขอบคุณรีวิวแม่นวัวตายควายล้มเป็นร้อยร้อยรีวิว หลายร้อยเลยในเพจแม่มดซาร่า ลองเข้าไปอ่านกันดูในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะคะ ด้วยไพ่สำรับนี้ แม่มดจะขอเปิดพลังงานถามครูบาอาจารย์ให้ ชาวมีนที่โสด มีการกลับมาจริงๆ ยังไม่เลิก ยังไม่ขาด มีการคุยกันเคลียร์การเจรจา ถ้าใจเย็นๆแล้วรับฟังเหตุผล อาจจะไปต่อได้นะคะ ยังไงก็แล้วแต่คุณมีนเขายังเห็นค่าของคุณอยู่ หรือคุณยังรู้สึกว่าคนคนนี้คุณยังรัก และยังอยากเก็บเขาไว้ในชีวิต ยังไงก็แล้วแต่แม่มดซาร่าขออวยพรให้มินนี่โชคดี เฮงเฮงเฮงปังปังปังในปีใหม่นี้นะจ๊ะ เราเจอกันในไลฟ์วันที่เจ็ด มกราคมสองทุ่มตรงทางเพจ แล้วก็ทางทางช่อง YouTube แม่มดซาร่า แม่มดขออวยพรให้มินนี่โชคดี สมหวัง สมปรารถนาในทุกเรื่องทั้งงานเงินและความรัก See you!